เอาเลยครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำการ เอ่อ เล่นเกม Sea of Thieves กันนะครับ ตอนนี้ผมติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่า จอดเทียบท่าแล้วไม่สามารถเอาเรือลงได้ครับ นี่ครับทุกคนก็ดูนะครับผม ความที่ว่าหมอกมันเยอะนะครับผม <laughs> ไอ้ขึ้นมาได้ไงเนี่ย ไอ้เอ้ย แม่งเอ้ย
ดอ
โอ้โหโอ้โห โอ้ยเรือกู โอ้ย
เศร้าเลย
อุตส่าห์ เรือนี้อุตส่าห์แบบเอาไป ฆ่าคนมาสองสามคนแล้วนะครับผม สองเอ้ยสองลำแล้วนะครับไม่ใช่สองสามคน แล้วเราต้องทำไงต่อเนี่ยไอโด
กูว่า เดี๋ยวกูมีวิธี มึงมึงจะรออยู่นี่ก็ได้ กูมีวิธีทำ เออ ปล่อยไม่โดนเผาอย่างนั้นเหรอเออแต่ไม่จะจมให้ไว้เหี้ย
ว่าแม่งไม่น่าจมว่ะ
เออวะทำไงวะ อ๋อ แป๊บนะ ดอกไม่ได้
โอ้ยช่วยช่วยเรือกูไปที่ชอบที่ชอบที
อ่ะ
เอ้า
อ่ะ
เอ้า
อ่ะ อ๋อนี่คือวิธีที่เรือจมแล้วก็หายไปเหรอวะ อ๋อกูรู้ละโอเคตามนะ
ขวยเอ้ย เรือกู
รออยู่นี่แหละ
ไปที่ชอบที่ชอบเรียบร้อยแล้วครับผม